พายายอ้วนไปกินข้าวที่ตลาดศาลเจ้า ไปด้วยกันกับป้าจินเนี่ย สามสาวสามสาว คนอื่นเขาอยู่บ้านเขาไม่อยากไปด้วย
สามสาวไปเที่ยว <laughs>
ออกซอยนี้เหรอ ซอยนี้ไม่ออกยากเหรอ
แม่แม่แม่ก็ไปถ่ายรูปก็แดงประมาณเนี้ยมี แม่ได้เอาของข้าง
นี่ท่าเรือรถนอน เอ้ยท่าเรือรถนอนอ่ะท่าเรือเรือนอนที่ไปเกาะเต่า แล้วเกาะอะไรกัน เกาะเต่าอะไรที่น่ารู้นะไม่เคยขึ้นเลยอ่ะ อ่าระวัง เออเกาะพะงันกันอ่า นี่ยายอ้วนมาเต้นกับเขาไหมล่ะ ออกกำลังกายตอนเย็นๆเนี่ย
มาเดิน อย่างเดียวนะ เดินได้สองรอบกลับบ้าน ไม่ได้เดินนาน
อืม
ตอนเย็นๆค่อยจะมีคนมาเต้น
หุย เดี๋ยวเพื่อนจะซื้อขนุนไปตาไปตา ขัดนี่ไง สวัสดีตอนเช้าๆจ้ะ เช้าวันนี้วันที่เท่าไหร่วะ สิบ สิบสอง สิบสาม เช้าวันที่สิบสาม เออ วันพฤหัสเนาะ ตื่นแต่เช้าเลยวันนี้จริงๆเราตื่นตั้งแต่ตีไหนอะอ้าวนั่นนั่นมีข้างนอกสาวๆได้ยินแล้วนะตื่นแล้ว
จะออกไปไหม
ฮะ ไป เดี๋ยวจะไปตักบาตรกันไงวันนี้วันพระ นี่ป้าจิงก็จะชวนไปตักบาตร ตื่นตั้ง
จินใส่ขาสั้นเลยไม่เอาเดี๋ยวกลับมาเปลี่ยนผ้า
อ่า ตื่นตั้งแต่ตีไหนแล้วไม่รู้เพื่อน ตีสี่ตีห้าพวกนี้เห่าจะตายแล้วมั้ง
เออ
ไปเดี๋ยวไปตักบาตรกัน นี่ตรงวัดโพธาวาสที่อยู่ไม่ไกลจากบ้านนาเนาะเขามี พญานาคสีดำด้วยอะ น่าเกรงขามมากไปเดี๋ยวเราไปปล่อยปลากัน อันนี้ปลาดุกเก้าตัวเนาะถ้าน้ามีตังค์มากกว่านี้ยะน้าอยากแบบว่าเหมาแม่ค้าหมดแผงเลยได้ไหมน่าสงสารเขาไปยืนมองก็ไม่รู้แบบว่า นี่ที่ป้าจีนีหกตัวเนาะ แบบว่า น้ำตาจะไหล แล้วทีนี้เหมือนแบบว่าเราต้องเลือกว่าเราจะให้ชีวิตใครอ่ะซึ่งน้าก็อยากเลือกทุกอันแหละอยากเลือกทุกชีวิตแหละที่ช่วย แต่ว่า ไม่ได้มีเยอะขนาดนั้นเอาช่วยแค่ช่วยได้แค่พอช่วยเนาะ เอาน้ำลงอ่ะจิน
น้ำลง
เราจะลงไปยังไงก่อนหน้าคว่ำลงไปเลยเลยเดี๋ยวเพื่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวฝั่งฝั่งนี้ฝั่งนี้
ฮ่านะ
ฝั่งนี้บันได
น้าคงไม่ได้ถ่ายเนาะด้วยว่าน้ำลงเดี๋ยวหน้าจะทิ่ม อ่ะนี่มื้อเช้าหลังจากไปตักบาตรกันมาเนาะ
อืม
ได้ไก่ทอดหาดใหญ่จ้าเจ้าอร่อยหน้าสิ่งแวดล้อมตรงในลึกนะ
เดี๋ยว เจ้าดัง
ข้าวเหนียวเห็นไหมแล้วก็จะมีอันนี้
พากันชี้ไม่รู้ชี้ไปไหน ไปทางนี้ แล้วมันอยู่ฝ่ายนี้นี่นะถึงไม่ได้
ของยายอ้วน อันนี้ของน้าน้าเองเอาเนื้ออกมาแล้วก็แล้วก็ปีก
มีสะโพกชิ้นใหญ่ๆนะ
อืม นะสะโพกชิ้นใหญ่ๆยี่สิบห้าบาทชิ้นหนึ่งอืม
ยี่สิบห้าบาทเองสะโพก อืม
ตู้กัน
สะโพกยี่สิบห้าบาท
ติดตูดมาด้วย
ถ้า
ได้ตูดมากัน
ติดตูดด้วยถ้าไม่ติดตูดมันไม่ใช่สะโพก
อืม
แต่ถ้าในตลาดสามสิบบาทนะคะสามสิบหรือสามสิบห้า
<laughs> จ้ะ อ่าแสดงว่าแถวบ้านน้ายังขายแต่ราคาดีอยู่
อืม
นี่แล้วได้เหนียวแก้วมากันตั้งแต่เมื่อวานตอนไปตลาดศาลเจ้า เมื่อวาน ได้แต่ถ่ายรูปไม่ได้ถ่ายคลิปเลยแต่เดี๋ยวเอารูปลงนี่พากันมากิน MK เนาะ อืม
ไม่ได้เดี๋ยวมันดีดใส่หน้า
ผักกับมีจานเดียว เพราะสั่งเห็ดมาเพิ่ม
อ่าใช่ไหม
มันล้นอ่ะอันนั้นอ่ะ
เดี๋ยวเราอ่าอ่าเดี๋ยวเราข้ามก็ได้ กล้วยมันเดินได้
มีใครวะ ใคร แม่นึกว่า งัดอะไม่ใช่ปัญหาหรอกแม่มันยัง
อ่ะ เออ
<laughs> แม่มันยัง เก่งเว้ย
ดีเออ วนๆที่ลูกอย่าที่เดียวเออ
สวัสดีจ้าสวัสดีวันที่ สิบสี่แหละเออเดี๋ยวน้าเนี่ยนัดกับเพื่อนเนาะเพื่อนตั้งแต่สมัยเรียน ตั้งแต่สมัยเรียนม.ต้นแหละอืม ตั้งแต่อายุเท่าไหร่อะม.ต้นก็อายุสิบสิบสามเนาะด้วยว่าน้าเนี่ยเข้าโรงเรียนเร็ว ก็เลยจะ เพื่อนแก่กว่าน้าปีหนึ่งแหละเอานะนุ่นคนสวยของน้า <laughs> เฮงๆอ่ะเดี๋ยวไปกันดีกว่าเดี๋ยวเดนนิสขับไปส่งนะแต่ว่าช่วงบ่ายเนี่ยต้องหาทางกลับเอาเองเพราะเดนนิสเนี่ยเขาทำงาน เดนนิสแค่ไปส่งเฉยๆไม่ได้ ไม่ได้ว่าจะอยู่คุยด้วยนะก็จะได้คุยกับเพื่อนยาวไปยาวไปโดยที่แบบไม่ต้องคิดอะไร ไม่ต้องคิดว่าเออต้องรีบกลับบ้านหรืออะไรเงี้ยแต่คิดว่าจะกลับบ้านก่อนคนอื่นเขาเลิกงานแหละด้วยว่าที่สุราษฎร์เนี่ยพอช่วง ทำงานหรือว่าโรงเรียนเข้าหรือว่าเลิกงานกับโรงเรียนเลิกเนี่ยรถจะติดนะหลังจากนั้นนะประมาณทุ่มสองทุ่มอ่ะทุ่มครึ่งสองทุ่มประมาณเนี่ยรถก็จะเริ่มโล่งๆแล้ว นักเลยว่าเออนี่นัดเพื่อนไว้สิบเอ็ดโมงก่อนเที่ยงใช่ไหมก็จะกินข้าวเที่ยงแล้วก็คุยอัปเดตชีวิตอะไรต่างๆนานาไป อืม ไปไปกันดีกว่า อุตส่าห์ว่านัดเพื่อนสิบเอ็ดโมงนะ รถก็ยังเยอะเนาะในเมือง บ้านน้าเนี่ยอยู่ห่างจากในเมืองประมาณสิบนาทีได้ไหมโอเค Typ tio minuter hemifrån till stan เนี่ย Så mitt i smeten อ๋อประมาณสิบนาที จริงๆก็ไม่ได้อยู่ไกลจากในเมืองเยอะหรอก จะดู แต่นี่รถติดไฟแดงเนาะก็ยังเยอะอยู่ มันจะมีข้ามไปฝั่งตรงที่ว่าเห็นธงขาวดำตรงเนี้ยตรงนี้เป็นศาลหลักเมืองเนาะแล้วข้ามถนนตรงนั้นอ่ะก็คือข้ามไปเกาะลำพู ทางนั้นถนนดอนนก สมัยก่อนตอนน้าเป็นเด็กนะอยู่ถนนดอนนกเนี่ยคือถนนดอนนกก็ยาวอยู่นะไม่ใช่มีแค่นี้นะก็ยาวเข้าไปอยู่ บ้านน้าอยู่หลังค่ายทหาร จังหวัดสุราษฎร์แหละ วันนี้อากาศดี คนไปส่ง โอ้ยเหมือนเยอรันเลยอะ ชนชนได้ทุกแก้วเลยอะ <laughs> เอาไปลง YouTube นะ <laughs> เอาเลย อ่าหลังจากที่ดื่มชากันไปเรียบร้อยตอนนี้มากินอาหารจ้ะ หุยจานแบบ กระจุกกระจิกเนาะจานก็ไม่ใหญ่นะ น่าจะได้อยู่อันนี้เป็นสปาเกตตี้ พริกแห้งกุ้งอืมแล้วก็ได้น้ำมา เป็นน้ำมะนาวกับน้ำแตงโมตะโกน
มันเออแม่เขาแบบหมั่นเขี้ยวทำไมทำไมอย่างเงี้ยก็จะ
อืม
เบาๆเบาๆพูดกับลูกเบาๆหน่อย
เออ
โอ้ยฉันเจ็บข้อมือ
มาแล้วพิซซ่าถาดเล็กถาดน้อยน่ารักมากไซส์ S สี่ชิ้นเนาะกำลังพอดีด้วยว่าเรากินกันแค่สองคน เดี๋ยวจะกินเรื่อยๆเมาส์ยาวไป
มีความสุขของมันนั่นแหละ
อืม
นี่ฉันกินถึงรสขนาดนี้เลยเหรอ
อ่ะ
ขอบคุณค่ะ
น้องก็ต้องโชว์หวานกันบ้าง นี่หลังจากที่ไปกิน พิซซ่าคามานีมากับเพื่อนเนาะเมื่อกลางวัน
Pizza Hut är det här.
ก็เลยสั่งพิซซ่าฮัทมากินมื้อเย็นจ้ะ <laughs> เรลซอยเรลซอพิซซ่าคาปานีเม็ดนก
Alltså.
อืม จะได้อุดหนุนแบบทั่วถึงเนาะ ทั้งพิซซ่าฮัทแล้วก็พิซซ่าคาปานีก็มีพิซซ่าต่างๆ แล้วก็เป็น เอ่อ สปาเกตตี้ผัดพริก
<laughs> Åh, titta!
แห้งกับเบคอนโคโดเหรอ
Kolla hur mycket sås.
อ๋อ อาถุงที่ละกันดูอัพนะ แล้วก็นี่เขาให้มาเนี่ย เยอะแยะไปซะหมด
Kolla!
ketchup เนาะ
Mm.
ซึ่ง
Oregano.
ketchup กับเอ่อออริกาโน ซึ่งน้าเองเนี่ยไม่ได้กินพิซซ่าจิ้ม จิ้ม ketchup อ่ะ เออ เขาให้มาไงก็กินแบบนั้นน่ะ